สวัสดีครับผมแพทย์แผนไทยประยุกต์กิจผิวงามนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าทุกวันนี้นะครับวิถีชีวิตนะครับของคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากอดีตนะครับจากการทำงานที่เคลื่อนไหวนะครับก็เป็นทำงานที่มีการใช้การนั่งเป็นระยะเวลานานๆซึ่งส่งผลทำให้สุขภาพร่างกายของทุกคนนะครับผมมีการเจ็บปวดร่างกายต่างๆตามมาและเสียสมดุลวันนี้นะครับผมงานแพทย์แผนไทยนะครับอยากมีศาสตร์ในเรื่องของศาสตร์มณีเวชนะครับมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักเรามารู้จักศาสตร์มณีเวชไปด้วยกันครับศาสตร์มณีเวชนะครับเป็นศาสตร์เกี่ยวกับการปรับสมดุลของร่างกายนะครับผมโดยคิดค้นโดยอาจารย์ประสิทธิ์มณีจิรประการนะครับซึ่งเป็นบูรพาจารย์ในเรื่องของศาสตร์มณีเวชโดยเป็นการผสมผสานระหว่างการแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนจีนอายุรเวชและก็การแพทย์ทางอินเดียนั่นเองซึ่งเป็นการปรับโครงสร้างของร่างกายนะครับทำให้การทำงานของร่างกายมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดระบบน้ำเหลืองและก็ระบบเกี่ยวกับโครงสร้างร่างกายต่างๆของร่างกายซึ่งเมื่อร่างกายของเรานะครับทำงานสมดุลจะทำให้อาการเจ็บป่วยต่างๆนั้นดีขึ้นนั่นเองครับผมจากผลการวิจัยนะครับมีการศึกษานะครับในกลุ่มของกลุ่มออกกำลังกายนะครับณจังหวัดพิษณุโลกนะครับพบว่านะครับกลุ่มที่ได้ทำโปรแกรมมณีเวชในตลอด4 เดือนนะครับมีผลในเรื่องของการลดบรรเทาอาการนอนไม่หลับนะครับลดอาการท้องผูกและอาการต่างๆซึ่งทำให้คุณภาพชีวิตนะครับดีขึ้นและก็ทำให้โครงสร้างของร่างกายเนี่ยปรับสมดุลได้อย่างดีขึ้นนั่นเองครับ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าศาสตร์มณีเวชเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรวันนี้นะครับทางเรานะครับได้มีศาสตร์มณีเวชนะครับมาเสนอให้พี่ๆนะครับทั้ง8ท่าด้วยกันเรามาเรียนรู้ในส่วนของศาสตร์มณีเวชทั้ง8ท่าไปด้วยกันครับ เรามาเริ่มด้วยท่าแรกด้วยกันเลยนะครับท่าแรกเรียกว่าท่าไหว้สวัสดีหรือท่ารำละครครับเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะครับ การยืนนะครับผมยืนให้ตัวของขานะครับขนานกับหัวไหล่นะครับหลังจากนั้นเรามาเริ่มไปพร้อมกันด้วยท่าแรกนะครับผมก็คือ1นะครับตั้งพนมมือไว้ครับที่หน้าอก หลังจากนั้นนะครับประสานมือครับ หลังจากนั้นดันข้อศอกตรงลงด้านล่างครับ ให้สุดข้อศอกเลยนะครับ หลังจากนั้นดันขึ้นศีรษะพร้อมหายใจเข้าลึกๆหลังจากนั้นเราผายมือออกด้านข้างนะครับผม แล้วแนบกับข้างลำตัว อันนี้ครบหนึ่งท่านะครับผมเรียกว่าท่าไหว้สวัสดีเราทำซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ พนมมือครับ ประสานมือ ดันข้อศอกตรงลงด้านล่างครับ ดันมือขึ้นด้านบน พร้อมผายออกด้านข้าง แนบลำตัว ท่านี้นะครับจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับแก้ปวดไหล่ปวดต้นคอและก็เวียนศีรษะนะครับท่านี้นะครับให้ทำซ้ำๆนะครับ3 ครั้งนะครับจะช่วยบรรเทาอาการดังที่ได้กล่าวไปไว้ครับผมท่าต่อไปนะครับเป็นท่าบริหารที่2นะครับเรียกว่าท่าโม่แป้งนะครับเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะครับหลังจากเตรียมท่าเรียบร้อยนะครับผมตั้งมือขึ้นหน้าอกครับผมทั้งสองข้าง โดยที่นิ้วโป้งนะครับชี้ขึ้นด้านบนนะครับหลังจากนั้นยืดแขนออกไปทางด้านหน้าครับ หลังจากนั้นนะครับเปิดออกแขนทางด้านข้างเหมือนเปิดผ้าม่านนะครับแล้วอ้อมไปที่หลังไหล่ด้านหลังนะครับแล้วกลับมาท่าเดิม เราทำซ้ำไปด้วยกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ยกมือขึ้นมาระดับหน้าอกครับ ดันไปด้านหน้า เปิดผ้าม่านนะครับ อ้อมแขนไปทางด้านหลัง แล้วกลับมาที่เดิม ท่านี้นะครับจะช่วยในเรื่องของแก้ไหล่ติดนะครับ แล้วก็ข้อศอกติดแล้วก็นิ้วล็อกครับ ท่านี้นะครับให้ทำซ้ำวันละ3ครั้งครับ ต่อไปนะครับท่าบริหารที่3นะครับเรียกว่าท่าถอดเสื้อนะครับ เรามาทำไปพร้อมกันเลยครับ ท่าเตรียมนะครับ ผมงอข้อศอก 90 องศานะครับ โดยให้แขนขวานะครับทับอยู่ด้านหน้าแขนซ้ายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ยืดแขนไปนะครับบริเวณศีรษะนะครับทั้งสองข้าง หลังจากนั้นนะครับ ให้ฝ่ามือชนกันนะครับ โดยที่แขนแนบใบหู เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ผายแขนลงด้านข้างนะครับ ขนาบกับข้างลำตัวอย่างช้าๆ ครับเรามาทำอีกรอบนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ เราสลับข้างนะครับ จากข้างซ้ายเป็นด้านขวานะครับ งอข้อศอกซ้ายนะครับ ทับแขนข้อศอกด้านขวาไว้ตรงหน้าอกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนขึ้นจะช้าบริเวณศีรษะครับ หลังฝ่ามือชนกัน ผายมือลงด้านข้าง ช้าๆ แนบข้างลำตัว ครับท่านี้นะครับให้ทำข้างละสลับกันนะครับ ไปข้างละ3ครั้งนะครับ จะช่วยบรรเทาแก้ไหล่ติด ปวดข้อมือ ปวดต้นคอและปวดศีรษะครับผม เรามาในท่าถัดไปนะครับ ก็คือท่าบริหารที่4นั่นเองคือท่าหมุนหัวไหล่หรือท่ากรรเชียงนั่นเองนะครับ เรามาทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ยืนตรงนะครับ ผมให้แขนขนานกับหัวไหล่นะครับ เราจะเริ่มจากแขนด้านขวานะครับ ยกแขนด้านขวานะครับ ขึ้นไปที่บริเวณสูงสุดนะครับ บริเวณแขนชิดแนบใบหูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หมุนแขนไปทางด้านหลังนะครับ กลับมาแนบข้างลำตัว ท่านี้นะครับ เรียกว่าท่ากรรเชียงครบแล้ว1ครั้ง เรามาทำพร้อมกันตามอีก1ครั้งนะครับ เราทำกับข้างซ้ายนะครับ ยกแขนขึ้นครับ แนบชิดใบหู พร้อมผายมือไปทางด้านหลัง วนกลับมาแนบลำตัว เสร็จแล้วนะครับ ท่านี้เรียกว่าท่าหมุนแขนหรือท่ากรรเชียงนะครับ ท่านี้นะครับให้ทำทีละข้างสลับกันนะครับ ข้างละ3ครั้ง จะช่วยบรรเทาอาการไหล่ติด ข้อมือ อาการปวดต้นคอและก็ปวดศีรษะนั่นเองครับ มาท่าถัดไปนะครับ ท่าบริหารที่5เรียกว่าท่าปล่อยพลังนั่นเอง เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันนะครับ ยืนตัวตรงครับผมนะครับ และหลังจากนั้นผายมือนะครับ แบมือนะครับ ตั้งไว้ที่ระดับหน้าอก หายใจเข้าลึกๆ สุดปอด เมื่อสุดปอดแล้ว หายใจออกดันแขนตรงๆไปทางด้านหน้า พร้อมหายใจออกแรงๆ ผลปล่อยพลังนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แขนแนบลำตัว ครบ1ท่าแล้วนะครับ เรามาทำพร้อมกันอีก1ครั้งนะครับผม หงายมือนะครับ ตั้งไว้ที่ระดับหน้าอก หายใจเข้าลึกๆ หลังจากนั้นเมื่อหายใจลึกแล้ว เราหายใจออกพร้อมดันพลังไปทางด้านหน้า ท่านี้นะครับทำซ้ำนะครับ3ครั้งจะช่วยแก้ปวดไหล่แล้วก็ปวดสะบักนั่นเองครับท่าต่อไปนะครับเป็นท่าเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นเตียงลงเตียงนะครับผมเรามาเริ่มท่าที่6ด้วยกันครับท่านี้เรียกว่าท่าขึ้นเตียงลงเตียงหรือเรียกว่าท่างูนั่นเองนะครับ เริ่มไปพร้อมกันเลยนะครับ ท่าแรกนะครับเวลาขึ้นเตียงนะครับผมให้วางแขนนะครับ เป็นมุม90องศาครับหลังจากนั้นนะครับ นำขานะครับขึ้นเตียงอย่างช้าๆทีละข้าง หลังจากนั้นนะครับขยับแขนนะครับผมเป็น90องศา เมื่อเป็น90องศาเรียบร้อยนะครับดันตัวนะครับไปทางด้านหน้าพร้อมเงยศีรษะให้ได้มากที่สุดครับ ค้างไว้ 1-3 ลมหายใจนะครับท่านี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังนั่นเองครับต่อไปนะครับเป็นท่าบริหารที่7นะครับท่าแมวนะครับต่อจากท่างูนะครับเราจะ ถอยก้นนะครับสะโพก ยืดเหยียดแขนตรงไปทางด้านหน้าพร้อมก้มศีรษะลงครับกระดกปลายก้นขึ้น ท่านี้จะเรียกว่าท่าแมวนะครับผมท่านี้นะครับจะช่วยเกี่ยวกับบรรเทาอาการหลังตึงนะครับหรืออาการปวดหลังนั่นเอง เราจะค้างไว้ทั้งหมด 1-3 ลมหายใจนั่นเองครับผมท่าบริหารที่8นะครับเรียกว่าท่าเต่านั่นเองนะครับหลังจากจบท่าแมวนะครับเราสามารถทำท่าเต่าได้เลยนะครับโดยเลื่อนตัวของสะโพกนะครับลงมาให้ทับกับส้นเท้าโดยที่แขนนะครับยังเหยียดตึงอยู่และหน้าก้มลงนะครับหายใจช้าๆนะครับ 1-3 ลมหายใจนะครับท่านี้นะครับจะช่วยบรรเทาเกี่ยวกับการปวดหลังและก็ปวดข้อสะโพกโดยท่านี้นะครับเราสามารถทำกลับไปได้ในส่วนของท่าเต่าแมวแล้วก็งูรวมกันนะครับทั้ง3ท่าจะช่วยบรรเทาเกี่ยวกับอาการปวดหลังแล้วก็ปวดข้อสะโพกครับผม จะเห็นได้ว่านะครับการดูแลสุขภาพกายนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ปัจจุบันนี้นะครับนอกจากสุขภาพกายแล้วสุขภาพใจ สิ่งแวดล้อมและก็สังคมก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ที่ทำให้มีสุขภาวะที่ดีนะครับทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีดำเนินเกิดขึ้นได้ และก็ทำให้สังคมเกิดความสุขนั่นเอง ปัจจุบันนี้นะครับเทศบาลนครมาบตาพุดนะครับมีศูนย์บริการสาธารณสุขทั้งหมด 7 แห่งด้วยกัน มีงานบริการการแพทย์แผนไทยนะครับเพื่อทำงานในเรื่องเกี่ยวกับการบริการทางการแพทย์แผนไทย และก็ในเรื่องของสมุนไพรเพื่อเสริมสร้างสุขภาพให้กับประชาชนในเทศบาลนครมาบตาพุดนั่นเอง ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เทศบาลนครมาบตาพุดทั้ง 7 ศูนย์บริการของเทศบาลนครมาบตาพุดนะครับเพราะสุขภาพดีด้วยวิถีไทย ใช้สมุนไพรไทย ปรึกษาแพทย์แผนไทย ขอบคุณมากครับ